เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชงเข้าครม.วันนี้นะคะ สำหรับการขอ แปดพัน ล้าน ชดเชยลดการเผาอ้อยแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นายภูมิธรรมชี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะหาเงินมาจ่ายให้เกษตรกร เพราะติดค้างมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว ด้านการขอขึ้นราคาน้ำตาลอีก สอง บาท อยู่ระหว่างการหารือนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังตัวแทนสมาคมเกษตรกรชาวไร่อ้อย สามสิบเจ็ด แห่งเข้าพบ เพื่อหารือว่าเงินสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีผลิต หกห้าทับหกหก วงเงิน แปดพัน ล้านบาทที่รัฐบาลค้างจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยนั้น ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาแล้วนะคะ โดยน่าจะเป็นวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะหาเงินมาจ่ายให้เพราะติดค้างมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว ส่วนการขอขึ้นราคาอีกกิโลกรัมละ สอง บาท เพื่อนำเข้ากองทุนเพื่อแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในระยะต่อไป ครม.ได้ให้นโยบายไปแล้วโดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปพิจารณาว่าจะใช้เงินส่วนไหนรัฐ โดยรัฐจะเป็นผู้สนับสนุนเหมือนเดิม หรือผู้ก่อให้เกิดมลพิษจะต้องร่วมรับผิดชอบก็ต้องไปหารือกัน เพื่อให้ได้ข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เห็นว่าปัจจุบันกติกาโลกมีการเพิ่มเงื่อนไขเรื่องสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน และสีเขียวการเผาหรือทำลายบรรยากาศ เป็นเรื่องที่ต้องลดลงก็ต้องปรับตัวให้พร้อมและเริ่มดำเนินการนะคะสำหรับการประกาศให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมที่ชาวไร่อ้อยต้องการให้กลับไปใช้ระบบเดิม ภายใต้พรบอ้อยและน้ำตาลทรายที่มีการเปิดเสรีนั้นล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เข้าใจและเห็นด้วย แต่ที่ผ่านมาจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพราะจะมีการปรับขึ้นราคาถึง สี่ บาทต่อกิโลกรัม จึงต้องขึ้นบัญชีควบคุมเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย และนอกจากนี้ต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อน ก็จะพิจารณาเพราะในหลักการเห็นว่าไม่ควรเป็นสินค้าควบคุมเมื่อไม่มีปัญหาก็จะพิจารณาปลดออกให้ นี่คือคืบหน้าล่าสุดสำหรับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ โดยเงินชดเชยตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะมีการชงเข้าครม.ในวันนี้สำหรับงบประมาณที่ยังค้างอยู่ แปดพัน ล้านบาทนะคะ